หวานมาก นางเอกดังอวดช็อตสวีทเจ้าสัวหมื่นล้าน ฉลองรักครบ สิบ ปี แม้อายุจะห่างกันถึง สามสิบเอ็ด ปี แต่ความรักของตั๊ก บงกช กับนักธุรกิจหนุ่มบุญชัย เบญจรงคกุล ก็ยังคงหวานมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด สิบ ปี แม้จะมีโซ่ท้องคล้องใจด้วยกันหนึ่งคน คือน้องข้าวหอม แต่ดีกรีความหวานก็ไม่เคยลดลง ล่าสุดตั๊ก บงกชควงเจ้าสัวบุญชัย พร้อมด้วยน้องข้าวหอมไปทานข้าวด้วยกัน อบอุ่นเรียบง่าย ฉลองชีวิตคู่ สิบ ปี โดยตั๊ก บงกชได้เขียนข้อความบอกเล่าความในใจสำหรับการใช้ชีวิตคู่ว่า การแต่งงานก็เหมือนการกินแป้งอร่อย และมีความสุขทุกครั้งที่ได้กิน แต่ต้องมีวิธีบริหารกับความสมดุลของชีวิตรัก ทั้งสองต้องอยากอยู่ด้วยกัน หากเรารักอยู่ฝ่ายเดียวก็ไม่เรียกว่าคู่รัก ขอบคุณที่บุญชัยยังรักกันนะคะ Ten years of love and tender care ไม่มีรักไหนที่ดีทุกวัน แต่ถ้าเรารักจริงเราจะทำให้ดีขึ้น